ไอ้หอมไม่ได้มาหรอ ฮะ ไม่หอมไม่ไหนมา
เออ เออ ทำอะไรอ่ะ
สีสติกเกอร์
เอาตีสติ๊กเกอร์ทำไมอ่ะ
เอาไว้ใส่ขนม
นมอะไรของแกวะ
ขนมโรงเรียนในงบ
เอ้าไม่ร้องเพลงแล้วเหรอทำไมกลับไปขายโตเกียวอีกแล้วอ่ะ
ก็ขายขนมโตเกียวในงบ
ยังมีคนกินอยู่ไหม
เยอะแยะไม่รู้จะกินเยอะขนาดนี้หรอ
เหรออร่อยไหมอ่ะ
มาก
เดี๋ยวจะไปพูดกับแม็กไปดูกันว่ามันจะพูดยังไงนะทุกคนจริงๆอ่ะน้องเขาเป็นคนน่ารักเนาะทุกคนคงจะแค่ฟังเสียงก็คงจะรู้เลยว่าเป็นเสียงของใครนะคะคือผมเห็นในคอมเมนต์บางทีก็บางคนก็ชมน้องแต่บางคนก็ด่าน้องก็เลยอยากจะบอกว่าวันนี้ที่ผมทำคลิปนะคะเดี๋ยวจะแกล้งพูดแบบนี้กับแม็กไม่ได้ล้อเลียนน้องแต่อย่างใดนะเพียงแต่ว่าเรารู้สึกว่าน้องพูดน่ารักดีเดี๋ยวเราเอาไปพูดกับแม็กดูบ้างดูดิว่ามันจะเป็นยังไงนะคะทุกคน มันอาจจะไอ้นี่ปุ้มไหมก็จริงๆน้องเป็นคนที่น่ารักนะทุกคนเห็นในคอมเมนต์บางคนก็ว่าน้องอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นบางทีเราก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมายเนาะมองให้มันเป็นเรื่องตลกขบขันก็พอเพราะว่าทุกวันนี้ก็เครียดกันมากพออยู่แล้วน้ำมันก็แพงไอ้นู่นก็แพงไอ้นี่ก็แพงอย่าไปคิดอะไรให้มัน ฟ้าจะถล่ม เสียงฟ้าร้อง ก็อย่าไปคิดอะไรให้มันเยอะแยะนะคะทุกคนมองเป็นเรื่องแบบสนุกสนานตลกตลกเฮฮาไปนะคะทุกคนก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องโอลีฟนะคะแต่ว่าพี่ขอเลียนแบบเสียงน้องหน่อยก็แล้วกันดูดิว่าจะเหมือนไหม เดี๋ยวรอแม็กมันเข้ามาก่อนนะคะเดี๋ยวจะแกล้งพูดแบบนี้กับมันเดี๋ยวดูกันว่ามันจะทำหน้ายังไงนะทุกคน ดูดิว่ามันจะพูดยังไงบ้างก่อนชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวขอฝึกก่อนละกันขอฟังเสียงน้องอีกรอบนึง
กินอะไรกรอบไหมคะกินอะไรกรอบของนี้มีหลายรสนะคะมีรสในรสไม่ได้ในส่วนของสกิปปี้แล้วก็ชีสแคปค่ะ
เดี๋ยวลองไปพูดกับแม็กมั่งดีกว่าเดี๋ยวลองกันนะยังไงวะ น้องเขาบอกว่าให้ห่อเลยเข้าไปแล้วก็พูด แล้วไปอะไรกับแม็กคะไม่ร้อนเลยนมไม่ร้อนเลยถั่ว ไม่ร้อนเลยถั่วล่าแล้วก็รสแฮกปี้คีแคท ได้ไหมวะเดี๋ยวลองฟังอีกรอบหนึ่ง
กินอะไรกรอบไหมคะกินอะไรกรอบของนี้มีหลายรสนะคะมีรสในรสไม่ได้ในส่วนของสกิปปี้แล้วก็ชีสแคปค่ะ
ตาแกมเลยกับแม่ค้ามีรสเลยนม มีรสเลยใส่รสเรือล่าแล้วก็รสคีแคทค่ะ ไอ้หอมไม่ไหนมาหรอ ฮะ ไม่หอมไปไหนมา
พูดอะไร อะไร อยากพูดก็พูดสิ ดูมือคำในคออยู่เลย
ไม่หอมไปไหนมาหรอ เธอ ฉันถามว่าเมื่อกี้เธอออกไปไหนมา ฉันถามว่าเมื่อกี้เธอออกไป
พูดดีๆ อะไร เธอเป็นอะไรฮะ
ก็ฉันถามว่าเมื่อกี้เธอออกไปไหนมา เธอออกไปไหนมา
ไป
ไม่ได้หัวอะไรก็ไม่
ก็ฟังก่อนสิจะบอกเนี่ย
นะ
ฉันออกไปข้างนอกมา
เอามาเข้ามาข้างในรายการเขาบอกว่าเข้ามาข้างในอ่ะ
ฮะ
แล้วเราคนเดียวมึงเหงาอ่ะ
โอ้โหไปไม่พอ10 นาที
เออแล้วการดิ
อะไร
แล้วไม่เหงาอ่ะ
พูดดีๆ
เฮ้ยเขาพูดดีแล้ว เขาก็พูดดีแล้วเลยอ่ะอันนี้ขนมไม่อยากกินขนมอ่ะ
ไอ้ขนม
ใช่อยากกินขนม
แล้วพูดดีๆไม่ได้ไง
เขาพูดดีๆแล้วพูดดีๆแล้วเนี่ยเฮ้ยอยากกินขนมเราแกอะไรก่อนรสลากิปปี้อ่ะ อยากกินโตเกียวในกรอบ
พูดอะไร
อยากกินโตเกียวในกรอบแล้วก็อยากกินไอศกรีมรสช็อกโกแลต
เป็นอะไร
อืม หมูขนมมันน่ากินมากเลยอ่ะอยากกินขนมอะไรนี้
ก็พูดดีๆดี เออ
ไอ้ฉันก็พูดดีๆแล้วทำไมเธอฟังไม่รู้เรื่องอ่ะแล้วพูดดีๆแล้วเนี่ย แล้วพูดดีๆแล้วทำไมเธอฟังไม่รู้เรื่องหรอ
เป็นโรคอะไร ฮะ
ฉันพูดดีๆแล้วนะเนี่ยก็บอกว่าอยากกินขนม อยากกินขนมอร่อยโรเกียวเลยกรอบแล้วโรเกียวปี้ โอ้แค่นี้ก็ฟังไม่รู้เรื่องอะไรวะ
โอ้ไม่ค่อยดีอาการไม่ค่อยดี เป็นโรคมั้ง ออกไปข้างนอกแป๊บเดียวมันพูดอ่ะ
ฉันบอกว่าฉันอยากกินขนมตอนเลยกับโรกิปปี้แล้วก็เลยขี้แค้แล้วก็รสเลยนม
ก็พูดดีๆดี พูดอะไรให้มันพึมพำพำอยู่แล้วคอลิ้นไก่สั้นหรือว่าอะไรฮะ
ฉันบอกว่าฉันอยากกินโตเกียวเนยกรอบ
เออก็พูดได้นี่
ก็ฉันอยากจะพูดแบ๊วๆบ้างอะ
โอ้โหมันไม่เบวนะมันเมื่อกี้มันไม่เบว
ทำไมฉันไม่แบ๊ว
ไม่เบวเลยไม่เลย
ไม่แบ๊วเหรอ ทำไมเขาพูดอยากพูดเหมือนน้องโอลิฟมั่งอะ
ว้ายมันคนละอันนี้กันเขาพูดดูน่ารักไง
ฉันพูดไม่น่ารักตรงไหนวะ
โอ้เธอพูดน่ารำคาญที่ไหนเธอรู้ไหมอะไรมันนี่อะไร ฮะ
โตเกียวเนยกรอบไหมคะ
ยัง ยัง ยังไม่เลิกพูดอีก
มันน่ารำคาญตรงไหนมันไม่ได้น่ารำคาญเลยเธอฟังฉันดีๆก่อนก็น้องฉันดูเขาบอกน้องมันบอกว่าให้ห่อลิ้นเข้าไปข้างในอ่ะ ให้เก็บเข้าไป แล้วก็พูด
ไม่เหมือนกันมันไม่เหมือนกัน
มันจะไม่เหมือนตรงไหนมันเหมือน
ไม่เหมือนไหนพูดลิ้นออกมาดิเดี๋ยว
อันนั้นมันเหมือนเมียหลัง เมียหลังฉันพูดไม่ได
อย่างนั้นเธอน่าจะ work กว่านะพูดดิ
้ พูดว่าอะไร
รักคุณเหลือนะอย่างเงี้ย
แล้วกูเหลือแล้วไม่เหมือน แล้วกูเหลือแล้ว
ก็ตั้งนี้กระดกลิ้น อันนี้ หันมา
เธอมันไม่เหมาะกับฉัน
เธอเหมือนตัวไอ้นั่นอะอะไรนะไอ้ตัวที่มันชอบถุยน้ำลายใช่ไหม
ตัวอะไร ตัวอะไร
ได้ละมั่งหรือแพ้ อย่างเงี้ย
มันไม่เหมาะกับฉันฉันต้อง ล้างผัวน้ำผัวขาอยากกินโตเกียวเนยกรอบแล้วสกิปปี้แล้วก็รสคิดแคทแล้วก็รสมันลอม
นี่คือการบอกรักเหรอ ไม่น่าใช่นะ
เธอว่าฉันพูดน่ารักเหมือนน้องไหม
ไม่
ไม่น่ารักหรอ
เออ
ไม่น่ารักตรงไหน
ไม่ ทุกตรงเลย
ทุกคนน่ารักไหมถ้าน่ารักคอมเมนต์มาหน่อยนะว่าน่ารักแต่ถ้าน่าเกลียดอะไม่ต้องคอมเมนต์มานะไม่อ่าน โตเกียวเนยกรอบไหมคะมีรสในนม
ยังไม่หยุดอีก
มีรสในถั่ว มีรสในทาร่าแล้วก็รสอะไรวะ คิดแคท
ขยันพูดซะด้วยนะ
ว้าย